ปลูกผักสลัดมาเป็นปี วันดีคืนดี เพาะเมล็ดไม่งอกขึ้นมาซะงั้น แบบนี้ก็ได้เหรอ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ HydroPalmnic เนาะก็ห่างหายจากการทำคลิปไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ คลิปล่าสุดที่ผมทำนี่ก็เป็นเรื่องของการปลูกขึ้นช่ายเนาะคิดว่าหลายๆคนน่าจะได้ดูแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูก็ ไปดูซะนะครับ เพราะว่านั่นอาจจะเป็นคลิปเดียวที่ผมทำเกี่ยวกับการปลูกขึ้นช่าย มั้งนะฮะเพราะว่า ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่า ปลูกสลัดดีกว่า ไม่ น่าจะ ถูกจริตกับการปลูกขึ้นช่ายเท่าไหร่นะครับ ก็บรรยากาศในคลิปวันนี้อาจจะดูแปลกตาไปสักหน่อยนะครับ ที่จริงนับตั้งแต่ผมทำคลิปเกี่ยวกับการเพาะเมล็ดเนี่ยผมก็รู้สึกว่าจะไม่เคยทำอัดคลิปในห้องนอนอีกเลยเนาะ วันนี้มาอัดคลิปในห้องนอนเพราะว่าผมมีประสบการณ์มาแชร์นะครับ ก็วันนี้ที่ผมอัดคลิปนี่เป็นวันพุธที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับ ปี 65 เนาะปีนี้แหละเนาะปี 65 เนาะ <laughs> ก็ ช่วงหลังๆนี่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับ แปลงผัก เพราะว่าไม่มีผักให้อวดนะครับช่วงนี้ จริงๆแล้วนับตั้งแต่ช่วงประมาณ ลอยกระทงเนาะลอยกระทงเมื่อปี 64 เนาะ ก็ผักผม ไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ส่วนหนึ่งเนาะแล้วก็ มีปัญหา จุบจิบยุบยิบนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ไปอวดผักเท่าไหร่ แต่ว่าล่าสุดที่ไปอวดก็คือเป็นขึ้นช่ายนะฮะ ส่วนผักสลัดนั้นถ้าเต็มร้อยที่ผมให้สัก 80 เห็นจะได้นะครับ ไม่เต็มร้อยก็เลยไม่ค่อยอยากอวดเท่าไหร่เนาะ ก็ไม่รู้ว่าช่วงนี้ที่อื่นคนอื่นที่เขาปลูกผักกันเขาดีงามแค่ไหนนะครับ ไม่รู้ว่าปลูกได้ไม่ได้ยังไงเนาะแต่ว่าของผมอย่างที่บอกก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าล่าสุดผมได้มา เพาะเมล็ดแล้วก็ ไม่งอก คือ ค่อนข้างเฟลนะครับเพราะว่า ปลูกสลัดมาอย่างที่บอกว่าปลูกมาเป็นปีแล้วนะครับ แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมเพาะเมล็ดไม่งอกนะฮะ ก็เลยแบบอ้าว ทำไงล่ะทีนี้ ก็เลยมานั่งวิเคราะห์เอาเองนะครับ แล้วก็ศึกษาแหละ มีการแบบค้นคว้าวิจัยด้วยตัวเองนิดหน่อย แล้วก็ถามผู้รู้บ้างนะฮะ ปรึกษาเพื่อนๆ กัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับ ในวงการปลูกผักเนาะ ก็ได้คำตอบมาประมาณหนึ่ง แล้วก็บวกกับ ที่ผมคิดเองด้วยแหละประมาณหนึ่งเนาะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับ ใครก็ได้นะครับที่สนใจเนาะ ก็อย่างที่บอกไปว่าตั้งแต่ลอยกระทงเนาะผมเพาะเมล็ดแล้ว ผักมันไม่โอเค 100% อย่างที่ผมแบบต้องการหรือว่าตั้งใจไว้นะฮะ ก็เลยมานั่งคิดอย่างที่บอกก็มานั่งคิดแล้วก็ถามทุกคนด้วยว่าเอ้ยเป็นยังไงทำไมถึงปลูกไม่ได้อะไรเงี้ย นี้ผมก็เลยเข้าใจว่าช่วงลอยกระทงอ่ะมัน ก็วันเพ็ญเดือน12นะครับก็น้ำนองเต็มตลิ่งน้ำนองก็แปลว่าฝนตกเนาะฝนตกก็แปลว่าไม่มีแดด ไม่มีแดดก็ปัญหาโลกแตกเหมือนกันนะครับเพราะว่า อะไรดี แต่ไม่มีแดดอ่ะ คือยังไงอะคือต่อให้แบบปัจจัยอื่นๆมันดีไปหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ไม่มีแดดคือทุกอย่างก็จบแล้วอะ มันปลูกไม่ได้มันปลูกได้แหละแต่มันไม่โอเค ก็ใช้คำว่าปลูกไม่ได้ก็ได้แต่ถ้าจะปลูกก็ปลูกได้แต่มันไม่โอเคนะฮะ ก็ แต่ทีนี้ผมก็เลยกะว่ารอให้พ้นช่วงลอยกระทงไปก่อน กลายเป็นว่าที่ยะลานี่ หลังจากลอยกระทงนี้อากาศก็ไม่ได้ว่าจะดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ ผมจะบรรยายอากาศที่นี่ยังไงดีอะ ก็มีความแบบ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหมือนฝนจะตกแต่ก็ไม่ตก อากาศร้อน อากาศร้อนแต่ไม่มีแดด อากาศครึ้มๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ล่าสุดช่วงนี้เดือนกุมภานะครับก็คือฝนตก คืองงกับสภาพอากาศตอนนี้มากก็คือฝนตกแล้วก็ คือตกเกือบทุกวันเลยมั้งครับแต่ก็ มันไม่ใช่ฤดูที่ฝนจะมาตกอะเนาะ อ่ะก็แปลว่าฝนตกแล้วกันผมก็เพาะเมล็ด ล่าสุดผมปลูกมาผมไม่เคยเพาะเมล็ดไม่ได้เนาะ นี่เป็นครั้งแรกที่ผมเพาะเมล็ดไม่ขึ้นเนาะ ก็เลยแบบ อะไรวะไม่เพาะเมล็ดไม่ได้อะไรเงี้ย ก็เลยมานั่งตกผลึกความคิดเอาว่า น่าจะมี ปัจจัยพวกนี้มาเกี่ยวข้องแหละก็คืออย่างแรกเลยก็คือ เมล็ดใหม่นี่มันเป็นความรู้ใหม่นะครับเมล็ดใหม่ไม่ได้แปลว่าเป็นเมล็ดที่ดีนะครับหมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ดีนะแต่ก็ เมล็ดใหม่เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีเรื่องของ ความชื้นในเมล็ดอยู่ ซึ่ง ทำให้อัตราการงอกมันไม่ดีไม่ปกตินะครับก็คือเมล็ดที่ดีเนี่ยมันต้อง เป็นเมล็ดใหม่นี่แหละแต่ว่าอาจจะต้อง ไม่ได้ใหม่จ๋าแบบเพิ่งเก็บวันนี้แล้วก็ปลูกเลยเนาะเพราะว่าอันนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าเมล็ดต้อง ไม่มีความชื้น ขนาดนั้นนะเนาะที่มันจะปลูกไม่ได้เงี้ยคือผมก็บอกไม่ถูกว่ามันต้องไม่ชื้นแค่ไหนแต่รู้ว่ามันต้องไม่ชื้น นะครับ จากการสอบถามเนี่ยผมก็รู้มาว่าเมล็ด ที่ผมปลูกรอบเนี้ย มันเป็นเมล็ดใหม่ซึ่งมันยังชื้นอยู่ก็เลย ไม่โอเค ทีนี้ผมก็เลยถามว่าอ้าวแล้วถ้าผมได้เมล็ดใหม่แบบไม้ใหม่มาแล้วเมล็ดมันชื้นอยู่อย่างเงี้ยทำไง ก็ได้รับคำแนะนำมาว่าให้ทำการ กระตุ้นเมล็ดนะครับโดยการเพาะในตู้เย็น2 คืน ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่เคยเพาะเมล็ดในตู้เย็นมาก่อนเลยนะฮะ เพราะว่าตู้เย็นเอาไว้แช่อย่างอื่นเนาะแช่เครื่องดื่ม นะครับ แช่นมเปรี้ยวบ้างนมสดนมจืดบ้างนะครับ ก็เลย ไม่เคยทำเป็นอะไรใหม่ๆ ทีนี้ก็ อีกอย่างหนึ่งก็นอกจากเรื่องเมล็ดใหม่เกินไปชื้นเกินไปแล้วเนี่ย อันนี้ความรู้ใหม่จริงๆนะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือผมเข้าใจว่าช่วงที่ฝนตก มากๆในยะลาเนี่ยในที่ผมอยู่เนี่ยยะลานะครับ คือส่วนตัวผมใช้น้ำบาดาล แล้วช่วงนี้ฝนตกบ่อย คือตั้งแต่หลังลอยกระทงมาฝนก็คือยังตกอยู่นะฮะ แต่อาจก็ลดลงแล้วแหละ ปริมาณน้ำฝนก็ลดลงแล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ฤดูที่ฝนจะตกไหมอะตอนนี้เนาะ นี่มันกุมภาเดี๋ยวก็เมษามีนาเนาะ มันก็ควรจะแบบอากาศดีแดดเปรี้ยงปร้าง โอ้ อะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่าแบบตอนนี้เดือนกุมภาแล้วอากาศยังแบบมีความแบบขมุกขมัวฝนตก เปาะแปะตลอดเวลาตกแล้วก็หยุดตกแล้วก็หยุดอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยคิดเอาเองว่า คือส่วนตัวที่ผมปลูกอะผมใช้น้ำบาดาลเนาะ ผมก็เลยคิดว่า เอ๊ะหรือว่าฝนมันตกเยอะวะ ก็เลยแบบ ทำให้ ค่าน้ำมันเปลี่ยน หมายถึงพวกค่า EC ค่า pH ใดๆในน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันอาจจะก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ แต่ว่ามันเป็นน้ำบาดาลนะ มันก็ต้องแบบผ่านชั้นใดๆลงไปใช่ไหมแบบหมายถึงว่ากว่ามันจะแบบไปอยู่ในขั้นบาดาลน่ะ ก็ไม่รู้เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยก็นี่ก็เป็นความแบบ ใช้คำว่ามักง่ายได้ไหมก็คือส่วนตัวผมไม่ตอนที่ผมปลูกผักอะผมไม่ได้มีเครื่องวัดเนาะ เพราะว่าที่ผมไม่มีเครื่องวัดค่า EC เอ้ยค่า pH ค่า EC เนี่ยเพราะว่า ผมครั้งแรกที่ผมปลูกอะผม ปลูกโดยไม่วัดค่าอะไรเลย แล้วมันบังเอิญว่าผลลัพธ์ที่ออกมาผมแฮปปี้แล้ว ผมก็เลยไม่เคยวัดค่าอะไร ของน้ำอีกเลยนะครับ ก็คือแสดงว่าน้ำที่บ้านผมมันดี พอที่จะปลูกผักได้แหละ คือถามว่าดีมากไหมผมก็ไม่รู้แต่ว่ามันก็ดีในขั้นที่แบบว่าผมได้ผักตามที่ผมต้องการ คือผมโอเคผลลัพธ์อะเนาะ ผมก็เลยไม่เคยมีเครื่องวัด ค่า EC ค่า pH น้ำเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่า หรือว่าที่ฝนตกหนักตกเยอะเนี่ยมันทำให้ค่า EC ค่า pH คือค่าใดๆของน้ำเนี่ยมันเพี้ยนไปด้วยหรือเปล่านะครับ ก็เลยไม่รู้เรื่องนี้แต่ว่าเดาว่าหรืออาจจะเกี่ยวหรือก็อาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับปัญหาที่ผมเจออ้ออีกอย่างหนึ่งก็คือ ขึ้นชื่อว่าปัญหานะครับมันขึ้นชื่อว่าโชคร้ายนี่มันจะไม่มาทีละเรื่องนะมันจะมาแบบ หลายๆเรื่องพร้อมกัน นี่เป็นครั้งแรกที่ผมแบบ เจอแมลงเว้ยแมลงว่ะแมลงก็มาหนอนอย่างเงี้ย คือผมปลูกผักสลัดมาเนี่ยผมปลูกผักไฮโดรมาเนี่ย ถามว่าเคยเจอไหมก็เคยเจอแต่มันน้อยมากน้อยแบบ น้อยจนกระทั่งแบบใช้คำว่า คือถ้ามีคนมาถามว่า พี่ปาล์มปลูกผักสลัดกลางแจ้งไม่เจอหนอนไม่เจอแมลงบ้างหรอครับมันน้อยขนาดว่าผมสามารถบอกว่าไม่เจอได้เลยนะครับคือจริงๆก็เจอแหละแต่มันน้อยน้อยน้อยแบบน้อยมากๆกันนะครับ แต่รอบนี้คือเป็นรอบแรกที่ผมตั้งแต่ผมปลูกมาแล้วผมเจอแมลงเจอหนอนน่าจะเป็นหนอนผีเสื้อถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ก็คือแบบโอ้โห ความรู้สึกของคนแบบ ปลูกผักแล้วโดนหนอนกิน มันเป็นอย่างนี้ คือเมื่อก่อนตัวเองปลูกกลางแจ้งเนาะ แล้วก็เวลาแบบเลื่อนคอมเมนต์อ่าน เกี่ยวกับคนปลูกผักด้วยกันเนี่ย ก็จะเจอแบบ เจอปัญหาเกี่ยวกับหนอนแมลงเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟไรแดงอะไรเงี้ย ซึ่งส่วนตัวผม อย่างที่ผมบอกผมเจอแต่ผมเจอน้อยมากจนกระทั่งคือสามารถพูดได้ว่าไม่เจอเลยก็ได้ก็เลยแบบ ปลูกผักไงวะให้โดนหนอนกิน นึกออกว่า ปลูกผักไงโอ้นี่ปลูกกลางแจ้งยังไม่เจอเลยทำไมถึงอะไรก็ว่าไปเนาะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของเวรกรรมว่าไปแบบ มีความแบบไป สะอกสะใจของเขา ที่คนอื่นเขาโดนหนอนกินนะฮะก็ สำหรับคนที่แบบมีความแบบสาปแช่งผมอยู่ว่าแบบทำไมเขาปลูกกลางแจ้งแล้วเขาไม่โดนหนอนกินก็วันนี้ก็สบายใจได้แล้วนะครับเพราะผมเจอหนอนแล้วนะครับแล้วก็เจอแบบจริงจังมากแบบ ค่อนข้างตกใจ พอพูดถึงเรื่องเจอหนอนแมลงเนาะหลายคนถามเรื่องนี้ผมมา <coughs> ผมใช้อะไรฉีดเนาะเพราะว่าผมปลูกกลางแจ้งคือตอนที่ผมปลูกกลางแจ้งอ่ะ คือคนปกติทั่วไปเวลาแบบ เขาเจอหนอนเจอแมลงหรือผักเป็นรูเงี้ยเขาก็จะแบบ ซีเรียสแหละไม่ชอบแหละ แต่ส่วนตัวที่ผมบอกว่าผมเจอน้อยผมชอบนะเพราะว่า ถ้าเราปลูกผักกลางแจ้งแล้วแบบผักเราไม่เจอแมลงเลยเงี้ยบางทีแบบไม่ต้องถึงขั้นว่าคนขายเขาจะคนซื้อจะรู้สึกยังไงว่าเอ้ยของ HydroPalmnic เขาปลูกกลางแจ้งแต่เขาไม่มีหนอนเลย ผมก็ว่าเขาคงคิดว่าผมใส่ยาฆ่าแมลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือไม่ต้องถึงคนซื้อหรอกเนาะคนขาย ผมเองเนี่ยผมก็คิดว่า ผักเราปลูกกลางแจ้งทำไมหนอนไม่กินวะ ทำไมหนอนไม่กินผักเราเลยไม่เจอแมลงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาผมเจอแบบเจอตั๊กแตนหรือหอยทากอะไรเงี้ยมาแบบ มาเบียดเบียนผักผมแบบนิดหน่อยเงี้ยมันก็แบบเอ้ย มากินเถอะมากินมาขอดูหน่อยว่าให้แบบเป็นเครื่องการันตีว่าผักไม่มียาฆ่าแมลงเนาะ ก็จะแอบดีใจนิดหน่อยนะครับ แต่อย่างที่บอกว่ามันเจอน้อยแบบน้อยมากเนาะแต่รอบนี้มันคือแบบ โอ้โห จริงจังจริงจังแบบจริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจังในการเจอแบบ ศัตรูพืช ก็คือเป็นหนอนผีเสื้ออย่างที่ผมบอก อันนี้ก็เดาเพราะว่าผมเจอผีเสื้อบินอยู่ในแปลงผัก คือถ้าเป็นบ้านอื่นเขาก็คงบอกโอ้ผีเสื้อเป็นสัตว์สวยงามนะครับบินอยู่ในสวนในบ้านเงี้ยอาจจะชอบแต่คนปลูกผักไฮโดรจะรู้กันดีนะครับว่าเราไม่ถูกกับผีคือส่วนตัวผมก็ชอบผีเสื้อนะแต่ว่าอย่ามาที่บ้าน อยู่ที่อื่นคือชอบแหละชื่นชมว่าเธอสวยเธอบินสวยๆเธอลายเธอก็สวยงาม แต่เธอกินผักเราไงนึกออกไหมแล้วเราปลูกผักแล้วเธอไม่กินผักเรามันไม่แฟร์เว้ย ก็เป็นว่าผมไม่ได้มีปัญหากับผีเสื้อนะครับผมชอบผีเสื้อแต่ผมก็ ชอบผักของผมด้วยเนาะ ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกก็ เวลา ขึ้นชื่อว่าเรื่องร้ายมันไม่มาทีละเรื่องเนาะผมก็เจอแบบเนี่ยฝนตกไม่มีแดดอากาศแปรปรวน เมล็ดชื้นเกินไปอันนี้ความรู้ใหม่ แล้วก็เจอหนอน แล้วก็ยังไม่รู้ว่าตกลงค่าpH ค่า EC น้ำบาดาลที่ยะลาตอนนี้มันดีร้ายหรือว่าเลวทรามประการใดนะครับ ก็เลยคิดว่าจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องนี้ให้ทุกคนฟังกันนะเนาะ ก็เมื่อกี้พูดถึงเรื่องแมลงผมลืมไปเลยว่ามีคนถามว่า HydroPalmnic ปลูกผักกลางแจ้งไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเราใช้อะไรป้องกันนะครับ ก็ ต้องเรียนแจ้งว่า คือส่วนตัวผมเจอน้อยเนาะก็อย่างที่บอกผมเจอน้อยน้อยแบบน้อยมาก ก็วิธีที่ผมทำก็คือผม หยิบออก คือถ้าทุกคนที่ตามก็จะรู้ว่าผมแบบชอบรดน้ำตอนกลางคืนเนาะที่จริงการที่เรารดน้ำตอนกลางคืนเนี่ยเราไม่ได้รดน้ำเพื่ออยากรดน้ำนะฮะ ประเด็นแรกก็คือเรา คือผักมันปลูกในน้ำ ไม่ต้องรดก็ได้เนาะแต่ผมรดเพราะผมอินดี้เนาะผมก็รดน้ำ ก็คือการไปรดน้ำเนี่ยมันก็เป็นการเหมือนเพิ่มความชื้นในอากาศใช่ไหมอย่างที่รู้กันว่าผักมันชอบอะไรแบบ ผักชอบอากาศชื้นแต่ชอบพื้นแห้งเนี่ยแบบ ผักก็อินดี้เนาะจริงๆผักสลัดเป็นผักที่อินดี้นะครับ อินดี้ยังไงก็คือน่ะชอบอากาศชื้นแต่อย่าแฉะมากเพราะเดี๋ยวฉันจะเน่า ฉันชอบแสงแดดนะแต่ว่าฉันไม่ชอบร้อน เดี๋ยวฉันจะตายฉันจะเหี่ยว อะไรวะก็คือแบบชอบแดดเยอะๆแต่ไม่ชอบร้อน คือฮัลโหลผักสลัดยูต้องรู้ก่อนว่าแดดมันมากับความร้อนถ้าจะชอบแดดอะต้องชอบร้อนด้วยเนาะ ก็คือจริงๆน่าจะเป็นเรื่องของว่าเขาเป็นผักเมืองหนาวนะครับบ้านเขาอาจจะมีแดดแต่ว่าไม่ร้อน พอมาเจอยะลาก็ น่าจะตกใจไปแล้วว่าแดดดีจังแต่ว่าร้อนจังอะไรเงี้ยนะครับ ถึงไหนแล้วนะเมื่อกี้ก็คือผมรดน้ำกลางคืนเนาะเพราะว่าตอนกลางวันผมไม่รด เพราะว่าผมร้อน ส่วนหนึ่งแล้วก็อันนั้นตลกนะครับ ผมไม่รดกลางวันเพราะว่าถ้าเรารดน้ำผักตอนกลางวันเนี่ย เช่นตอนเที่ยงเนี่ยคือบ้านอื่นอาจจะทำได้เพราะว่าหลายๆคนผมอ่านเจอว่า ในช่วงเวลากลางวันหรือช่วงเที่ยงที่อากาศร้อนมากๆเนี่ยให้ทำการแบบรดน้ำสเปรย์ฟอกกี้นู่นนี่นั่น เพื่อเป็นการแบบลดอุณหภูมิในโรงเรือนนะฮะใช่ไหมมันเป็นในโรงเรือนไงมันก็ทำได้เพราะว่า เขาทำโรงเรือนเขาเลยทำได้เนาะแต่ส่วนตัวผมปลูกกลางแจ้งเนาะคนที่ติดตาม HydroPalmnic ไม่ใช่ว่าน่าจะก็ต้องรู้นะผมปลูกกลางแจ้ง ถ้าผมรดน้ำตอนเที่ยงอย่างเงี้ย เวลาผมรดน้ำมันก็จะมี น้ำไปเกาะอยู่บนผักถูกต้องไหมครับ แล้วถ้าเป็นตอนเที่ยงเงี้ยแดดมันก็ส่องถูกไหมพอแดดมันส่องปุ๊บไอ้น้ำที่เกาะบนใบผักอ่ะมันก็จะร้อนมันก็จะกลายเป็นน้ำร้อน ไปอยู่บนใบผัก ก็เหมือนกับเอาน้ำร้อนไปรดผัก ก็เลยไม่ทำนะครับ แล้วก็ผมก็เลยรดน้ำตอนกลางคืน เพื่อเพิ่มความชื้นในอากาศนี่แหละคือหลอกว่าที่นี่อากาศหนาวนะที่นี่ยะลานะแต่อากาศหนาวเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เลยเธอโตเถอะอะไรเงี้ย แล้วก็ที่รดกลางคืนเพราะว่าก็เป็นอันรู้กันนะครับว่า พวกแมลงศัตรูพืชทั้งหลายศัตรูของผักเราทั้งหลายเนี่ยมันหากินกลางคืนเนาะก็ใช้เวลาตอนกลางคืนในการแบบสอดส่องดูแลว่ามีตัวอะไรมารบกวนหรือเปล่าซึ่งปกติก็ไม่มีนะครับ มากสุดที่ผมเคยเจอเลยก็คือแบบตั๊กแตน1ตัวกับ หอยทาก2ตัวอะไรอย่างนี้ เนาะ ก็ใช้วิธีการ เชิญเขาออกไปนะครับ แต่ถ้าบอกว่าฆ่านี่จะผิดกฎ YouTube ไหม ก็เอาออกจากแปลงผักก็เอานอนหยิบไม่ใช่นอนสิไม่เคยเจอนอนก็บอกตั๊กแตนออกไปก็หยิบเขาก็โยนก็เชิญโยนออกไปนั่นแหละออกจากแปลงผักตัวเองเนาะ หอยทากเงี้ยหอยทากก็โยนไปไกลๆนะครับ อันนั้นคือเบื้องต้นแล้วก็มี คนถามว่าผมฉีดอะไรบ้าง ที่ผมฉีดอย่างเดียวเลยก็คือน้ำยาเส้นนะครับน้ำหมักยาเส้น มีคนถามมาเยอะนะครับหลังไมค์หน้าไมค์แหละว่าน้ำหมักยาเส้นอะไรที่ว่านี่มันทำยังไงใช้ยังไงนะครับก็เป็นสูตรผีบอก นะครับ จริงไม่ใช่ผีบอกที่จริงคุณแม่บอกมานะครับขอโทษคุณแม่ด้วยนะถ้าได้มาดูคลิป ก็ ผมใช้ขวดน้ำ เปล่านะครับขวดน้ำแบบขวดน้ำเปล่าๆอ่ะ1.5 ลิตรอ่ะผมใส่ยาเส้น1ซองนะครับเวลาซื้อยาเส้นก็ เลือกที่ราคาถูกนะเพราะว่า มีความเชื่อว่าน่าจะ กลิ่นฉุนดีนะครับ ก็ยาเส้น1ซองนะครับแล้วก็หมักกับ น้ำส้มสายชูเนาะ ประมาณสัก 250 300 ml มั้งนะครับประมาณนั้นไม่น่าจะเกินนั้น แล้วก็ ใส่ไปกับ น้ำยาล้างจาน เนาะน้ำยาล้างจานไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะครับ ถ้าน้ำยาล้างจานเจ้าไหนจะเข้าก็เข้านะครับน้ำส้มสายชูด้วยถ้าจะเข้าอ้อยาเส้นด้วยเจ้าไหนจะเข้าเป็นสปอนเซอร์ผมเข้าได้เลยนะครับ หมัก3อย่างน้ำยาล้างจานที่ผมใช้ประมาณ2ช้อนนะครับ2ช้อนโต๊ะช้อนกินข้าวนี่แหละ ก็หมักทั้ง3อย่างนี้ไว้ในขวดนะครับหมักไว้คืนหนึ่งได้มั้งแล้วก็ วันรุ่งขึ้นผมก็กรองออกกรองหมายถึงกรองยาเส้นนะฮะ เพราะว่าถ้าไม่กรองออกนี่ก็คือต้องซื้อฟอกกี้ใหม่ นะครับเพราะว่ายาเส้นมันจะเข้าไปติดอยู่ในแบบฟอกกี้ซึ่งก็จะเลวร้ายมากเพราะว่าราคาฟอกกี้ดีๆก็ประมาณอันละ500 300ถึง500 บาทอะเนาะ ก็ถ้ามันจะพังเพราะว่ามียาเส้นเข้าไปติดอยู่ก็จะแบบ ไม่โอเคนะครับก็ให้กรองออกกรองยาเส้นออกให้หมดนะครับจนมั่นใจว่าออกหมดแล้วแล้วก็ผสมน้ำให้เต็มเพราะว่าอย่างที่ผมบอกผมใช้ขวด 1.5 ลิตรเนาะ ตอนที่หมักมันอยู่แค่นี้เองมั้งก็มียาเส้นใช่ไหมมียาเส้น1ซองมีน้ำส้มสายชูมีสไลด์ สไลด์ สมมติว่าเป็นสไลด์กันผมใช้สไลด์แหละ นะครับ วันรุ่งขึ้นก็คือกรองออกแล้วก็เทใส่เติมน้ำให้เต็ม พอเติมน้ำเต็มก็คือเติมน้ำเปล่านะฮะเติมน้ำให้เต็ม พอจะไปใช้จริงๆเนี่ยผมก็เอาขวดที่เต็มเนี่ยไปเทใส่แล้วก็ผสมน้ำอีกทีหนึ่งนะครับผสมแค่ไหนนี่พูดยากเพราะว่าผมไม่เคยตวงก็คือใช้วิธี กะเอาให้พอได้กลิ่นนะครับก็คือ เขาว่า เขาว่านะเขาว่า ยาเส้นมันฉุนนะครับมันเหม็นพวกแมลงพวกหนอนนี้มันไม่ชอบแล้วก็น้ำส้มสายชูมันก็เป็นกรดเนาะเปรี้ยวๆ ก็น่าจะสร้างความแบบ ระคายเคืองผิวให้คุณหนูๆอยู่นะครับแล้วก็น้ำยาล้างจานเนี่ยก็เพิ่มความเหมือนความเหนียวมั้งไปแบบไปเคลือบใบทำให้แบบ ไม่ใช่ว่าฉีดปุ๊บสลายหายโตก็ไม่ได้เนาะ มันก็แบบให้มันข้นซะหน่อยมันจะได้เกาะอยู่ที่ใบอะไรเงี้ยนะครับไอความแบบความฉุนความเปรี้ยวความเป็นกรดมันจะได้แบบ เหมือนทำงานเต็มประสิทธิภาพอะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นของที่แบบไม่ toxic ต่อร่างกายอะเนาะหมายถึงว่าเดี๋ยวพอฝนตกหรือพอเรารดน้ำหรือ แสงแดดใดๆ ก็น่าจะระเหยไปหมดแล้วก็มันน่าจะไม่ตกค้างแบบอันตรายอะเนาะก็เหมือนเราล้างจานแล้วเราก็ล้างน้ำเปล่าใช่ไหม แล้วก็คือฉีดก็ฉีดตอนกลางคืนแต่ว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรที่ ปราบปรามนะครับไม่ใช่ป้องกันไม่ใช่แบบช่วงนี้ไม่มีหนอนแต่ว่าเห็น HydroPalmnic ฉีดทำฉีดบ้างก็คือไม่มีประโยชน์ก็คือจริงๆก็คือต้องฉีดให้โดนตัวให้รู้ว่า เหมือนนะครับให้น้องๆรู้ว่าโอ้ที่นี่ผักเขา เปรี้ยวแล้วก็เหม็นฉุนมากไม่โอเคไม่มาแล้ว เป็นการสร้างความเรียนรู้ให้แบบคุณหนูทั้งหลายนะครับที่แบบมากินผักเราอะเนาะ ก็ผมใช้ประมาณนี้แหละนะครับ ก็คลิปวันนี้ก็ <laughs> อยู่ๆก็ตัดจบเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเพาะเมล็ดใหม่ นะครับเนื่องจากว่า เมล็ด ผมจะให้ดูเมล็ดที่ผมเพาะไม่ขึ้น นี่ผมเพาะมา6วัน ปกติ6วันของผมนี่ พูดว่าไงดีอะ ประมาณวันที่6ใช่ไหม6มันควรจะมี3ใบแล้วเนาะ3ใบแบบ ลากยาวทะลุฟองน้ำไฮโซไปแล้วเนาะ แต่นี่คือภาพ เมล็ดที่ผมเพาะไว้6วันนะครับ ใช่ครับนี่ก็ไม่ผิดนะครับผมไม่ได้พูดผิดนะครับนี่คือเมล็ด6วันที่ผมเพาะไว้ ถามใจตัวเองว่าไม่ให้เศร้ายังไงไหวนะครับคือไอ้ที่ไม่งอกก็ไม่งอกเลยนะครับไอ้ที่งอกมานี่ก็ พิการสุดฤทธิ์สุดเดชนะครับ ใช่ไหม ทุกคนเข้าใจผมใช่ไหม โอ้ยคัดจมูก <coughs> เนี่ยมัน6วัน ถามจริง ไม่โอเค แต่ก็ที่ทำคลิปนี้ก็จะบอกว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว เราปลูกผักเนาะเราก็อยู่กับธรรมชาติเพราะฉะนั้นก็เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติแล้ว ก็ยอมรับมันซะแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า ไม่หาวิธีการใดๆหรือว่าไม่ปรับปรุงไม่พัฒนานะครับ ก็คือเบื้องแรกเบื้องต้นเลยคือก็ต้องแบบเรียนรู้ว่านี่คือเรื่องธรรมชาติว่ามันจะไม่ได้ ก็ปล่อยให้มันไม่ได้ก็อย่าตีโพยตีพายล่ำลองแบบตะกายฝาว่าแบบทำไมฉันเพาะเมล็ดไม่ได้นู่นนี่นั่นก็ให้หาสาเหตุนะครับเหมือนพระพุทธเจ้าว่านะก็หาเหตุผลก่อนนะว่า เราเพาะเมล็ดไม่ขึ้นเพราะอะไร แล้วเราจะ จัดการมันอย่างไรก็ค่อยๆคิดไปนะครับแต่ก็อย่าคิดนานเพราะว่า ไม่ได้ขายผักมาสักพักนึงแล้วเนาะก็เริ่มจะ ยากจนอีกแล้วนะ <laughs> ช่วงไหนขายผักได้นี่ค่อนข้างจะแบบล่ำซำนะครับแต่ช่วงนี้ก็ขายไม่ได้ก็แห้งๆนะครับก็ชีวิตก็จะแห้งๆหน่อยช่วงนี้ ก็ หาวิธีเนาะแก้ไขเอาแล้วก็ต้องปรับตามหน้างานผมว่าจริงๆแล้ว ก็ คลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถือว่ามาพูดคุยแล้วก็มาแชร์กันสนุกๆนะครับ ที่จริงผมไม่เคยทำคลิปประมาณนี้เลยเนาะ ก็ ค่อนข้างจะ แปลกๆนิดนึง เพราะเหมือนคุยคนเดียวนะครับ ที่จริงผมเป็นคนพูดมากนะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยได้คุยคนเดียวเท่าไหร่นะครับ ปกติจะมีคนคุยด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ มั้งใช่ไหม ไม่มีประโยชน์ก็ได้ แต่ว่าก็ อยากทำคลิป วันนี้อยากทำคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะไปเพาะเมล็ดต่อ ทั้งที่ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีแดดหรือเปล่า แต่ก็ทำ ก็ว่างก็ทำนะฮะ ก็ว่างว่างๆอยู่ก็ทำดีกว่าไม่ทำอะไร เพราะตอนนี้แปลงผักผมว่างมากแล้วนะ อยากมีผักเต็มแปลงสักทีแล้วเนาะ ก็ ที่จริงผมจะจบคลิปว่า ขอให้ทุกคนแข็งแรงเหมือนผักที่ผมปลูกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ผักผมไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้ทุกคนแข็งแรงกว่าผักที่ผมปลูกนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ผมไปเพาะเมล็ดต่อก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมารายงานว่า ดีร้ายประการใด